ชิโจครับ 29 ครับ ธันวาคม 256 ส่งมอเตอร์คอร์สครับส่งการบ้าน Honda Academy ครับ สนามชื่อสนามอะไรนะพี่
สนามเสาเดี่ยวครับ
สนามเสาเดียว อำเภออะไรครับ
อำเภอโชคชัย
อำเภอโชคชัยครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ อันนี้พี่ยอดนะพี่ยอดใช่ไหม
โยครับ
พี่โยครับทำพี่โยครับขอบคุณพี่โยมากครับ ที่ยัง สนามสวยครับ ดินดีด้วยครับดินแข็ง ขอบคุณพี่พรานหมองครับพี่วุฒิครับ ที่พาชินโจมาซ้อมวันนี้ครับ โอ้สนามสวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้าง
โคตรเหนื่อยอะเดินดีจัดเลยอะ
ดีจ้ะ เนี่ยไม่ออกกำลังกายนาน เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ พันหมองขยองกระแยครับ ขอบคุณพี่โยครับ โคราชครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่วุฒินะ พี่วุฒิไม่ได้เจอนานนะครับ อุ้มน้องหน่อยลูกจินโจอุ้มน้องถ่ายรูปหน่อย ไป
ไปให้พี่โจ
โจรมาอุ้มน้องเร็ว
รถดิ ต้องค่อยเสียนะยืนข้าง
มาดูว่า
เท่เลย
ไม่ขับไม่ขับอุ้มเฉยๆ กลัว
ยืนข้างล้อ
มาลูกมา
นี่
บอกไม่ก็ไม่
โอ้โหง่วง
งงไม่โอเคโอเค
หัวงอกเลย
โอเครู้เรื่องรู้เรื่องไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่วุฒิเป็นไงบ้าง
โอ้สุดยอดครับ
สนามเป็นไงบ้างโย
ดีด
ดีจ้ะ เพราะว่า ยางแข็งไหม
ไม่แข็ง
ขับยากมันไม่ขับยากมันแข็งเนี่ยสนามมันแข็งเนี่ย เหนื่อยไม่ได้ซ้อมมาก เป็นไงพี่วุฒิไม่เคยตั้งแต่ตอนนั้นชินโจมาขับตอน8 65นะ
ครับ
กับน้องเทอร์โบกำลังเล็กๆอยู่นะเป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับ
เสียงคันเร่งเสียงอะไรเป็นไงบ้าง
เต็มดีครับ
เหนื่อยนะเหนื่อยไม่ได้ออกกำลังกาย
ขับไหม
ก็พี่เดี๋ยวให้พี่วุฒิลองสักรอบพี่วุฒิลองพี่วุฒิยังไม่ต้องเดินนะพี่นะ
ผมไม่โดด
รอบเดียวรอบเดียวจะได้รู้ว่า
พ่อตัวอ้วนโดดไม่ขึ้น
อะไรนะเทอร์โบ ไม่พออย่าเพิ่งโดดไงสตาร์ทมือนะพี่เอา
มันเบา
เดี๋ยวให้พี่วุฒิไปดูพี่วุฒินะครับ ขับเฉยๆครับ ไม่โดดนะครับไม่ต้อง ไม่มีหมวกกันน็อกห้ามโดด ให้ลองธรรมดาเนี่ย สตาร์ทมือครับพี่วุฒิกำคลัตช์ กด
ไม่ต้องกำไม่ต้องกำ
เอาละ
ฝั่งขวาอย่างเดียว ต้อง
เร่งนิดหนึ่งครับพี่วุฒิ ครับ
โอ้
ครับ
ครับ ครับ ไปแล้วครับ โอ้ยส่งได้นี่เสียงได้นะ เสียงได้นะครับเอนดูโรครับพี่วุฒิครับขับมอเตอร์คอร์สด้วยเอนดูโร พ่อน้อง พี่เขาชื่ออะไรนะ ทรงวุฒิจ้ะ พ่อชื่อทรงวุฒิ แม่ชื่ออะไรนะ
แม่บุ๋ม
แม่บุ๋มแม่มาไหมเหมือนเนี้ย อันนี้เสื้อใครเหมือนเสื้อพี่จินโจกาดพี่จินโจป่ะโอเคครับ ไปขึ้นเนินหน่อย ลองขึ้นเนินหน่อยขึ้นเนินหน่อย สบายใจ ขับธรรมดาครับพี่นี่นักขับเอนดูโรครับเข้าป่า ทีมงานพรานหมองขยอขยะครับ เดี๋ยวให้แกดูทรงแกดู พี่ขึ้นเนินหน่อย พี่ลองขึ้นเนินหน่อยไม่โดดไม่โดดพี่
แรงมันแรง โอ้โห มันแรงนะ
อย่าให้ดับสิพี่
น่ากลัว
ฮะ ไม่ลองรอบ ลองรอบเดียวพี่อย่าโดด
โอ้โห
พี่กำคลัตช์ใส่เกียร์ต่ำ
ไฟแดงๆนี่เกี่ยวไหมพี่
ใส่เกียร์ต่ำกำคลัตช์ไว้ตลอดถ้าจะดับ แกลองครับแกไม่เคยได้ลองรถเนี่ย แกมีอยู่ครับ Honda แกก็ขับ Honda นะครับแต่เป็น Enduro ให้แกลองขึ้นเนินดู ให้เรียก feel ครับ เพราะมันขับง่ายครับ รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ไปเอา feel เรียกเอา feel ก่อน ให้แกเรียกเอา feel สักรอบหนึ่ง รอบหนึ่งรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ว่ารถแรงไหม Honda ครับ พี่พุทธแกขับดูโรครับ F
ยอดครับ
เป็นไงครับพี่พุทธขับเดเอนดูโรมาขับ F เป็นไงบ้างครับ
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเหรอ แล้วตัวที่เอนดูโร
แล้วไม่กล้าเปิดคันเร่งเลย
ของพี่เท่าไหร่
300ครับ
รอบมันจัดกว่าครับพี่ตัวนี้
เนาะ
แต่มันไปขับเหมือนเอนดูโรเข้าป่าก็ไม่ได้นะครับ
ได้
แต่ได้แต่มันไม่ดีครับ
ยอด
มันรอบมันคนรอบนี้จัดกว่า
มันแรงไง
เนาะ
เป็นไงพี่วุฒิสัมภาษณ์
ติดมือเลยเนาะติดมือดีครับ
ตั้งแต่ขับเอนดูโรตัว300กับขับสองตัว F 250นี่เป็นไง
อันนี้เสียวครับ <laughs> เสียว
เสียวไหม
เสียว
เรียกมา
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมอะไรนะ
แรงไป แรงไปครับ
แรงไปแต่ว่าพี่นี่ก็
ไม่กล้าขับ
ทีมงานพรานมองนี่ก็เข้าป่านะ
ครับ
ลาดตระเวนทางป่าเอนดูโรครับสไตล์เอนดูโร วันนี้ขอขอบคุณพี่วุฒิ
ร่างกายไม่ไหวร่างกายน่าจะขับไม่ไหว
พรานมองขยอขยแยนะ
ครับ
ที่พาชินโจมาครับขอบคุณน้อง
ครับสวัสดีครับกล้อง
เทอร์โบครับโอเคครับแล้วก็ชินโจได้มาซ้อมเพราะ
นี่
สนามเสาเดียว
บ้านเสาเดียว ครับ
อำเภอปักธงชัย
ครับ
จังหวัด
นครราชสีมาครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป
เอ้ยอำเภอเมือง อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง หรือปักธงชัย
อำเภอเมือง
พี่เขาบอกปักธงชัยเมื่อกี้ใช่
เอาเนี่ยปักธงชัยบ้างแถวนี้
ครับ สวัสดีครับพี่พุทธครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ